ความแตกต่างระหว่างกล่องดรีมซูเปอร์คัพกับกล่องเวฟ110i นะครับ A61 ให้เพื่อนสังเกตตัวเลขดีนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนและท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ความแตกต่างระหว่างกล่อง ดรีมซูเปอร์คัพ
Okay.
กล่องเวฟ110i นะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกคน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมพามาดูครับ ตากล้องมานี่ครับ อันดับแรกเรามา ดูรหัสกล่องก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรหัสกล่องของดรีมซูเปอร์คัพนะครับ ดู ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่ครับ A61 นะครับผม A61 ส่วนตัวนี้ครับ มันจะเป็นกล่องของ เวฟ110i นะครับ ของกล่องเวฟ110i จะมีหลายรหัสนะครับ จะมีหลายรหัสนะครับ แต่ กล่องเวฟไอ ตัวแรกนะครับ จะใส่ไม่ได้นะครับ เวฟไอตัวแรกนะครับ จะใส่กับกล่องดรีมไม่ได้ครับ เวฟไอตัว S4 นะครับ S4 ขึ้นมานะครับ ที่เป็นท่อลอดตรงนี้นะครับ ที่เป็นท่อลอดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะใส่กับกล่องดรีมซูเปอร์คัพได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวผมจะเสียบนี่ครับ กล่องเวฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียบกล่องเวฟก่อนนะครับ โอเคครับ ทำการเสียบเลยครับ นี่ครับ เสียบกล่องเวฟนะครับ ทุกคน เปิดสวิตช์ครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ด็อกเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมเสียบด็อกเตอร์ดูนะครับ มันจะเก่าๆหน่อยนะครับ ทุกคน แป๊บเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ากล่องก่อน โอเคครับพี่น้อง เราได้ทำการเสียบ นี่ครับ ผมจะวัดด้วยด็อกเตอร์นะครับ ให้เพื่อนสังเกต ตัวเลขดีนะครับ เดี๋ยวนะครับกล้องไปโฟกัสครับ นี่ครับ ตัวเลขตัวแรกนะครับ เป็นค่า RPM นะครับ เอาช่างเบิ้ลเลยช่าง โอ้ยไอ้เชี่ยรถดับ <laughs> เอาใหม่ครับพี่น้องเอาใหม่ครับรถดับครับ เบิ้ลเลยครับ จะเห็นรอบไหมครับ รอบจะดีดขึ้นประมาณ 9,800 นะครับ จะได้ประมาณ 9,800 ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องเดิมของเวฟ110 i นะครับ 9,700 9,800 9,500 จะตัดที่ 9,500 นะครับ แล้วดีขึ้นไป 9,800 นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็เราก็ลองไปเรียบร้อยครับสำหรับกล่องเดิมนะครับ เป็นกล่องเดิมของ110 i นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะมา ลองกล่องของ นี่ครับ ดูรหัสครับ A61 นะครับ เป็นของ Super Cub นะครับ เดี๋ยวเราถอดกล่องเดิมออกนะครับ ปราบ นี่ครับกล่องเดิมบางนี้นะครับ นี่เป็นกล่อง A61 นะครับ ไม่ใช่กล่อง remap นะครับ จะเป็นกล่อง เป็นกล่อง ดรีม Super Cub นะครับผม ไม่ใช่กล่อง remap นะครับ เป็นกล่องเดิมของ ดรีม Super Cub 110i นะครับ เสียบเลยครับ ครับ โอเคครับ มานี่ครับ ก็ ครับ หลังจากที่เรา เสียบกล่องเรียบร้อยนะครับ เสียบกล่องของ Super Cub เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ รอบตัดครับ ดูนะครับเพื่อนๆสังเกตค่า RPM ดีนะครับ เอาเบิ้ลตัดรอบเลยช่าง ดับรถครับ ดับรถเลยครับ เห็นไหมครับ รอบเมื่อกี้จะขึ้นไปประมาณ 10,000นะครับ ดีดไปถึง 10,000 เลยนะครับสำหรับรถสำหรับใส่กล่องดีมนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ดูไปนะครับสำหรับเมื่อกี้นะครับ กล่องดีม กล่อง Super Cub 110i นะครับ รอบตัดสูงสุดที่ 10,000นะครับ ประมาณ 10,000นะครับ 10,000นะครับ ส่วนกล่องของนี่ครับ ของเวฟ110i นะครับ จะตัดอยู่ที่ประมาณ 9,800 9,700นะครับ แต่ของ Super Cub จะตัดประมาณ 10,000นะครับ ไอตัวนี้เป็นข้อได้เปรียบสำหรับรถ ของ เวฟ110i นะครับ ที่แต่งแรงนะครับ เพราะว่า เวลาไปแข่งกติกากล่องเดิมอะไรกล่องเดิมอย่างนี้นะครับ ไปแข่งกับดีมนะครับ เราจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่ากล่องดีมเขา ได้เปรียบรอบนะครับ เพราะว่ากล่องเดิมของเขาจะตัดอยู่ที่รอบสูงสุดประมาณ 10,000นะครับ ส่วนของ110i จะตัดอยู่ที่ 8,900นะครับ จะเสียเปรียบเขาแค่นิดนึงนะครับ สำหรับเรื่องรอบนะครับ เพราะรอบดีมจะเยอะกว่าของ เวฟนะครับ โอเคครับ ก็มีการเปรียบเทียบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟให้ดูนะครับว่า มันแตกต่างกันมากไหนนะครับ รอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ เวลามันตัดจะเป็นประมาณนี้นะครับเวฟ 9,800นะครับ สูงสุดดีม 10,000นะครับ โอเคครับ ถ้าถามว่าเราเอาไป remap มันคุ้มไหมก็คุ้มครับ คุ้ม remap ดีกว่าครับเพราะว่าเบิกใหม่ก็เกือบประมาณ 2,000 กว่านะครับ แต่สำหรับรถเวฟนะครับที่ต้องการเอาไปแข่งไปเช้งนะครับไปเชงนะครับ ที่ว่ากติกากล่องเดิมนะครับ ใส่กล่อง ดรีม Super Cub ได้เปรียบนะครับ เพราะว่ารอบสูงกว่านะครับ กล่องเดิมนะครับ ไม่ได้ remap ด้วยครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องมาดันเอเคผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมทำมาลงให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม